อ่ะเรื่องนี้เป็นเรื่อง ว่านผีปอบนี่ ผมเคยได้ยินตั้งแต่สมัยคนเฒ่าคนแก่เขาเคยเล่าให้ฟังว่า
เออ
พวกว่านผีปอบอะไรอย่างเงี้ยเคยเล่าแต่ไม่เคยเห็น
อืมใช่ แต่นี่เห็นเลย
โอเค
ตอนแรกที่มันเป็นหน้าฝนนี่แหละพอดีหน้าฝนก็ลงไปนอนที่ทุ่งนาเนาะ นอนที่ทุ่งนา
พาพูดดังๆหน่อยดังนิดนึง
พอดี ก็เลยตอนนั้นเมียกำลังมีท้องพอดีเลยท้องใหญ่เด้เมียท้องใหญ่ละ ก็กลัวเมียเดินไม่ไหวอย่างเงี้ยเลย น้ำไกลด้วยแหละไกลบ้านด้วย ก็เลยพาเมียไปนอนอยู่นา ที่ไรนา
ตอนนั้นอยู่จังหวัดอะไรครับป๋า
แล้วก็ อุดร
อ๋อครับ
ก็ตอนแรกก็ไม่เชื่อว่ามันเป็น ว่าน เป็นว่านผีโพงหรืออะไรนี่แหละเขา พอคุยให้คนที่เขารู้จักกันนะ
มันเป็นต้นไม้
เป็นหัวว่านเลย แต่ออกแสงเหมือน ผีปอบผีโพงเลยผีโพงผีไอ้กระสือพวกนี้
มันจะออกแสงเฉพาะตอนกลางคืน
ใช่ไอ้พวกนี้จะออกแสง
วันพระใช่ไหมครับ
หึ
หรือออกทุกคืนเลย
ไม่เกี่ยวกับวันพระเลย
เอาเหรอ
เออตัวนี้เนี่ยเห็นแบบ ตอนแรกก็ไม่เชื่อ ที่ไปนอน อยู่ทุ่งนาเนาะก็ มันจะกระต๊อบกลางทุ่งนาเนี่ยจะมีต้นมะขาม เออต้นมะขามรอบๆสี่ต้นห้าต้น
อืม ครับ
พอดีเออ ก็ไปนอนนอนประมาณสัก3 ทุ่มนี่แหละเมียนอนไม่หลับแต่ผมน่ะหลับหลับแล้วแหละเพราะว่า จับรถไถเนาะรถไถนามันเหนื่อยทั้งวันแล้ว
อืม
ก็นอนก็หลับเมียก็ท้องใหญ่นอนไม่หลับ เมียก็ปลุก บอก พ่อ
มาดังๆเลย
ไม่รู้ว่าใคร สาดไฟ ไอ้
ส่องไฟมา
ไฟสายเออส่องไฟสายเข้ามาในกระไอ เถียงนาเราเขาว่านะ แถวบ้านนอกเขาจะเรียกเถียงนาเนาะ
ครับครับ
อ่า แล้วเขาก็บอกว่า เขาก็มาพูดค่อยๆนะบอกพ่อไม่รู้ว่าใครส่องไฟเข้ามานะ ลุกขึ้นมาดูหน่อย ก็อยู่กับนั่นนะอยู่กับเมียสองคนนะ ก็เลยขึ้นมาดู
ป่าดังๆนิดนึง
ก็เห็น นานดิ ก็บอกว่ามันไม่มันมีเหรอทำไมมันเงียบจังล่ะมันไม่มี นี่ก็ผัวปืนแก๊ปปืนอีกแก๊ปยิงหนูยิงอะไรนี่แหละ
ครับ ปืนดำ
อืม ทำไมไม่มี เมียบอกว่ามีทำไมไม่มีเขาว่าก็เลย
คือ
นั่งดูแป๊บหนึ่ง สักพัก ไอ้พวกว่านเนี่ยจะไม่ออกแสง ไม่เหมือนแสงแบบ ใหญ่ๆเด้ อ่า จะสว่างแค่เหมือนกับหัวหม้อแบตนี่แหละ จะสว่างแค่นี้แหละไอ้พวกว่านเนี่ยนะ
สว่างแบบนี้เหรอ
สว่างเนี่ยสว่างแบบนี้แหละแต่ว่าแต่ไม่ใหญ่จะออกรวงประมาณนี้แหละ
แบบไฟอย่างนี้เหรอ กำมือเท่า
กำมือ
กำปั้นเหรอนะ
ใช่เท่ากำปั้นมันจะบางทีมันจะโว โวอย่างเงี้ยไหม
อ๋อ
มันจะออกแสงวูบ
มันจะแสงแบบวูบวูบ
ใช่วูบวูบแต่จะลอยเลยเด้ จะลอยไป ที่วันนั้นน่ะที่เห็นน่ะ ฝนตก ฝนตกตอนบ่าย
ครับ
พอดีตอนเย็นมาฝนก็หยุดตก เมียบอกว่ารอดูนะคืนนี้มันมาอีกแน่เลยเมียว่า
แต่คือรู้แล้วว่าเป็นอะไรใช่ไหมฮะ
ใช่ แต่พอดี คืนนั้นก็เลยนั่ง ซุ่มดูอยู่ในเถียงนาอยู่ ก็เลยบอก มันแสงอะไรวะมันเมียบอกว่านี่แหละแสงเมื่อคืนนี้ว่ะ ก็เลย นั่งดู ปิด ดับกระเจียงเนาะ ดับกระเจียงแล้วก็นั่งซุ่มดู มันก็ว่า วาบวาบมา
คือตอนนั้นเถียงนาตรงนั้นคือมันไม่มีอะไรปิดกะไม่มีอะไรบังใช่ไหม
โล่งๆเลยแหละ
ปล่อยโล่งอ๋อก็แสดงว่ามันมองออกมาข้างนอกได้
เถียงนาโล่งๆใช่
ก็คือเห็น
ก็มีไม้กระดานอยู่3 แผ่นก็สูงประมาณนี้แหละที่หัวนอนนะ
ครับ
เอออีพวกนั้นก็โล่งๆตีไม้ไผ่ห่างกันประมาณนี้กั้นเด็กไม่ให้เด็กลงตกไปเถียงนานะ
อ๋อครับ
เราก็นอนเอ๊ะมันยังไงวะ แสงผิดปกติแล้วเนี่ย ก็มาตอนเช้ามาก็มาคุยให้พ่อตากับแม่ยายฟังพ่อตาแม่ยายบอกว่า มันเป็นว่าน เห็นจริงเหรอเขาว่าเห็นแต่ไม่รู้ว่ามันเป็นว่านเป็นอะไรเพราะว่า แต่ที่มันแสงมาเนี่ยเห็น ชัดเจนเลยว่าเป็นแสงของคนนี่แหละ
ครับ
แล้วมันไปตกเอาตรงที่ต้นไม้ข้างเถียงนาน่ะมา
คือว่าเนี่ย
ข้างเถียงนาไอ้ป้าจันน่ะว่า
มันมีคนปลูกใช่ไหมครับ
เขาบอกว่าพวกนี้เรียนครูหีใหญ่
อืม
เรียนครูหีใหญ่แล้วพอดี รักษา รักสมรักษาไม่ได้อย่างนี้เนี่ยมันจะเข้าตัวเองก็ต้องเอามาปล่อย
ครับ
ต้องเอามาปล่อยเอามาฝังไว้ที่ไกลๆคน แต่มันน่าจะแก่แล้วแหละก็ออกเป็นตัวถ้ารักษาไม่ได้มันเป็นปอบนั่น พวกนี้จะเป็นปอบเลยได้เป็นผีปอบเป็น
เอ่อ ใครเป็นปอบครับเป็นว่านเป็นปอบหรือว่าเจ้าของ
เจ้า เจ้าของคนนี่แหละ
อ๋อ
เจ้าของที่เอาปอบเอาว่านมา เลี้ยงนี่แหละ
เป็นปอบจะเป็นปอบ
ใช่ เพราะที่บ้านแต่ก่อนนี่เป็นปอบเยอะเลย
คือแต่แล้วถ้าเกิดคนเลี้ยงเป็นปอบแล้วว่านน่ะแล้วว่านเป็นอะไรก็เป็นผีธรรมดา
ก็ มันก็เข้าสิงคนไง
อ้าว
มันก็เข้าเจ้าตัวเนี่ยเจ้าตัวที่รักษาศีลไม่ได้
กลายเป็นปอบ
กลายเป็นปอบครับ
อ๋อ
นั่นแหละจะกลายเป็นปอบ ก็เลยคุยให้พ่อตาแม่ยายฟังพ่อตาแม่ยายบอก ยายประจันเนี่ยเขาเรียนของพวกนี้ แกคุยให้ฟังนะ แกเลี้ยงของพวกภูหมีใหญ่
ครับ
ไอ้พวกว่านพวกอะไร ก็เลยคืนที่สองที่สามมาก็ เลยหลานมันนอนอยู่ประมาณเลยรถไปนี่แหละนอนอยู่อีกเถียงหนึ่งอีกเถียงหนึ่งอยู่ไกลก็เลยเรียกมาหมดเลยกลางคืนนะมาวะคืนนี้ฝนตกแล้ววะมาแน่วะ เอาปืนมาด้วยวะ
แล้วมาไหม
มา มันมาจริงด้วยมาอีกคืนนั้นก็มาอีก
มาเป็นแสงหรือมาเป็นคนเลย
เป็นแสง มันไม่ได้เป็นคนนี่เป็นแสง
อ๋อ อ๋อครับครับ
เป็นแสงวูบมาแล้วก็
แสงสีอะไรฮะ
สีออกสีเขียวๆออกเขียวๆ
อืม
คล้ายๆแบตหม้อแบตเราเนี่ย แสงแบบหม้อแบตเราเนี่ยแต่ออกสีเขียว
มันจะเป็นสีเขียวเลย
แต่ไม่ใช่เขียวแบบว่าเขียว ล้วนเลยเด้เขียวมันมีแสงไฟส่องมาด้วยก็เอาผ้ายางเราคลุมไว้นั่นเลยเด้ ผ้ายางคลุมหลอดไฟนะ
อ๋อ
มันจะเป็นแบบนั้นแหละ
ครับ
แต่ออกสีเขียวๆหน่อย แต่ไม่ แสงสว่างไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ แต่ออกมาวู แล้วก็ หุบเข้าแล้วก็ ไปแบบมืดๆเด้
อ่า
ไปแบบมืดๆสักพักหนึ่งก็วู พอเสียงกบเขียดมันร้องนี่แวกก็แวกแวกอยู่กลางทุ่งนาเนี่ย มันก็จะแสง มันจะไปเลยวู ไป
อ่า
แล้วก็วูแล้วก็
อ่า
หุบเข้าหุบเข้าแล้วก็เงียบ ก็เลยบอกว่า ก็คุยกับหลานพอดีมันสงสัยมันจะได้ยินแหละ ไม่เข้ามาใกล้เถียงเลยบอกว่าถ้าเข้ามาใกล้เถียงนานี่ยิงเลยได้ป่ะ
อ๋อ
บอกยิงเลยปืน ขึ้นไกลไว้เลย
ครับ
ยิงเลยไม่ต้อง กลัวอะไรวะยิงเลยเป็นอะไรก็เป็นวะอยู่กันหลายคนอยู่วะ
อืม อ่า
พอดีก็ ไม่มาพอได้ยินอย่างนั้นก็โน่นแหละออกไปเฉียงเฉียงเฉียงไปก็นั่งดูกันอยู่ว่ามันจะไปยังไง ยันตีสองมั้ง ตีสอง ตีสองไปหากินสงสัยจะอิ่มแหละ
ครับ
ดูท่าเขาบอกว่ามันกินกบกินเขียดได้พวกนี้
อืม
มันก็วูบวูบวูบไปพอไปใกล้เถียงนาตอนแรกก็นั่งมองอยู่นะเถียงนาก็ห่างกันอยู่ดิแต่ก็มองเห็นแสงไฟอยู่
อืม อืม
แล้วมันกลางคืนเนาะมันก็วูบมองก็ช่วยกันมองอยู่ มันก็ไปลงตรงต้นไม้ แถวต้นน้ำ อะไรเขาเรียกอะไรคนไทยเรียกอะไรไม่รู้แต่แถวบ้านนอกเรียกต้นน้ำเกี้ยง
อ๋อ
ที่ ขึ้นผื่นคันอะไรนี่
ครับ
นั่นแหละ มันจะออกแสงวูบแล้วก็ หล่นเลย เงียบตอนเช้ามาก็ไปดูว่า เพราะว่ามันอยู่ตรงต้นไม้พอดีเพราะว่า แม่ประจันเนี่ยเขาเรียนรู้แบบนี้แล้วก็ รักสมรักษาไม่ได้เลยเอามาฝัง คือไม่ให้เข้าตัวตัวเองไง
เอาออกมาฝังข้างนอก
ใช่เอาออกมาห่างคนแล้วมาฝังข้างนอกถ้าเอาไว้ในบ้านไม่ได้ มันเข้าสิงตัวเอง
อ้าวแล้วทีนี้มาฝังข้างนอกมันก็ต้องลอยกลับไปหาเจ้าของว่ะ
แต่ไม่ลอยเข้าไปเนี่ยมันไม่เข้าหมู่บ้านเนี่ย อ่า ก็แปลกอยู่ก็ยังถามก็ยังคุยกันอยู่ว่าว่านพวกนี้ก็บอกมันก็อันตรายอยู่แต่สำหรับคนที่เลี้ยงแค่นั้น แต่มันไม่อันตรายสำหรับคนอื่น
อ๋อ
มัน
เอาแล้วคนที่เลี้ยงทำไมไม่ทำลายมันนะทำไมต้อง
มันก็
หรือมันทำลายไม่ได้
ไม่รู้เพราะว่าตัวนี้มันน่าจะมีครูมีคายอยู่แหละ ไม่รู้ เพราะว่านแต่ก่อนเก่าเนี่ยมันจะมีพวกของมีคาถาอะไรอยู่ใช่ไหม แต่พอหลังๆมานี่มันก็จะสงสัยมันจะลืมมันจะจำอะไรความจำเสื่อมอะไรก็ไม่รู้
อืม
อ่า แกก็ ปล่อยเอามาปล่อยที่นา แล้วก็ แต่ตอนนี้ไม่มีแล้วแหละเขาเทหินอะไรทับถมตัดต้นต้นไม้ออกหมดแล้วมั้งแต่นี่ก็ไม่ได้อยู่บ้านมาหลายปีแล้วเนาะ
อืม ครับ
ตั้งแต่ ปี38นะไม่ได้อยู่บ้านเลย